ที่อุดมสมบูรณ์
ร้านซ้ายหรือร้านซาว ขึ้นหน้าหวานแท้ ฮะ ร้านซ้ายเนาะ
แต่ว่ามาฝากความ แป้งเป็นยัง
มาเชิญ อ๋อ นี่แหละ น้องไผ่ครับ
มีเย็นเนาะว่าเป็นควัน
สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้า กับเช้าบันไดแล้วเนาะ
สายแล้วนะขน่อย
ใช่แหละ <laughs> นั่นแหละตอนนี้เราก็ได้เดินทางไปต่อนะเพราะว่า
เอาแบบสวย
ตอนเช้าแบบสวยๆนี่ก็หนทางก็
โอ้
ค่อยดีนะทุกคนเพราะว่า ตอนนี้ย่างรถ แตกอีกแล้วอันหนึ่งนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปนี่เขาเนี่ยสิได้หา
คอยไปเล้ง40ตอนนี้
เพราะว่า หนทางนี่ถือว่าเป็นหนทางปราบเซียนเลยนะ
เอา
<laughs> บอกว่ามือใหม่มือเก่าก็ บ่รอดมื้อนี้ ยางแตกหมด
มีบอยกาแฟไหม
นี่
มีอยู่เนาะ
จีฟี่มันต้องมีกาแฟ
นี่แวะกิน กาแฟก่อนนะ
อยู่
ปั๊มน้ำมัน
โอ้แม่นละแม่นละ
สบายดีนาปง
อยู่ใช่ก่อนนะ
นาปง
นาปง
อันเด
กาแฟกานกแก้ว
ปิ้งไก่นะปง
เออสบายดีนาปงหอดนาปงบอก
โอ้หันกาแฟกัน บ่ เป็นได้มื้อนี้ได้กินกาแฟ ราคาแพง
เฮาบ่มักบ่ได้กาแฟนะ แต่ว่าจำเป็นได้กิน
เออ
เพราะว่าเฮาขับรถ
เออแม่น
จะให้ตกครับตกคือบ่ครับ
นั่นอันปกตินี่เคยกินแต่กาแฟซองนะ โอ้มื้อนี้มากิน
อันนี้โทรศัพท์บ่ได้รุ่นใหม่แต่ว่า ฟังไว้มันสา อัตโนมัติเลย
อ๋อ
เป็นไงบ่เห็น ถืออยู่บ่กับปากนะ
ของเฮาอันนี้นะอันเยื่อมขึ้นนี่ เอาไว้นี่ก้อนนะ
บ่ดอนเด้อสะปกติเคยกินแต่กาแฟอันซองแดงๆนะ
กระแจเอาไว้นี่
บ่ตัวนั้นได้แสบกว่าได้
เออ
อันนี้บนสาก
อันนี้แพงละล่ะ มาเด้อ
มันเย็นโพด
เปลี่ยนกันมาเป็นอะไรทางไหนโอ้ทางไหนก็สิกินดุอยู่
เอาไว้นี่ก่อน
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
อันเด่น
บ่เปลี่ยนกันบ่เปลี่ยน
ปกติบ่เห็นเคยกินแต่กาแฟอันนี้นะ บัดมาเจออันนี้เราขี้ซบจนสั่น
แสบ
กล่องมันก็เก็บไว้ บัด
เป็นที่ระลึก
เอ้าบัด
เรื่องนึงเขาเคยกินว่าสิ
เท่าไรก่อนราคา
23,000 กีบ
23,000นี่ถ้าเกิดว่าคืออัน เฮาเมื่อกับกล่องมันนี่เฮาก็เอาใส่ ตัวนั้นเด้กินมันก็คืออีก
ที่เขาไปเปลี่ยนยาง1,000หากะ มือซองกะยี่ห้อบดี
อ้าว
อ๋อทุกคนคืออันผู้นี่แนมเห็นได้คักเลยนะ
มงนี้แหละเขาไทยอันนั้นนะ
ว่าเป็นผู้เลย
ว่า
อ๋อทุก
ว่า
ข้างล่างเลยนะ แต่ว่าเขาแถวนี้งามๆนะ
เคจะเล่า โอเค
นี่แนมเห็นเลยผู้
พูด
โอ
จับกล้อง้ล้อเลยพูด
คัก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 
แถวนี้นะ
ยอมรับเลย
เขางามแท้
จับกล้องล้อเลยพูด
โอ้
ไปเขา
ถือว่า
เขาก็เป็นใหญ่
บ้านแถวนี้น่าอยู่นะทุกคน หลังอัน ข้างล่างผัดอันมีผู้เด้ บรรยากาศดี
ลาวไปเด้อลาว เดี๋ยวนี้มีแต่ลาวได้หมดเลย ไปผู้ลาวว่ะ เอา
โอ้มันแก่งเลยอย่างนี้
ตู้ซอยกินป่าเว้ย โอ้แกงงามเลยเว้ย
เขาห้องกันยังนอนนี่เนาะ
จะแกงไปอย่างนี้กูจักหมอย
แก่งสมะแตะ
จักหัวยังไง
แก่งสมะแตะ
ว่าเด้อ
น้ำไหล
แกงนี้
น้ำไหลแห้งเลยห่วยนี่จะแกงยัง ตัวเขาอีกเลย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 20 อีก 16 กิโลเมตร
หากมาทางนี้คือสีหมอกบัวลายหมอกบัวลาย
นี่ก็เริ่มมัน ขึ้นภูแล้วนะทุกคน มาในบรรยากาศเปลี่ยนเลยนะ
รถคันนั้นมันคือการแซงทางผม
เริ่มมัน
อยู่เขาก็แซงกันเลยหมอย
เย็นๆเริ่มมันอะไรขึ้นเลย
ย่านะคนกีฬา
พนักงานตัดไม้อันนี้
เริ่มสั้นขึ้นแล้วเนาะ
โอ้มันกระโดดเลย
มึงเนี่ย
กระโดดเลย ไหว
เลี้ยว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 
โอ้ย เหี่ยวอยากออกบาดนี่อยากจอดปักข้างโค้ง
จอดบ่ได้เด้อ
ทาง ขึ้นอีก มันลง
ขึ้นมาแถวนี้บรรยากาศดีดีเนาะ
เอ็ นตึงเลยว่ะ
โอ้ทางเทิงผู้เป็นผู้ขึ้นนะทุกคน
อ่ะอามานี่ก็จอดยิงกระต่ายซะก่อน
จะมาเดินทางต่อ
บรรยากาศดีดี แถวนี้คุณนะ แถวบริเวณนะเป็นผู้ขึ้นเลยนะ แต่ว่าสังเกตเบิ่งมีแต่สวนมันทุกคนสวนมันหรือว่าปลูกข้าวโพดสาลี่หยังนะ
เอ็นจ้องเป็ดเอ้ย
หลายอย่าง
ฮะ
เอ็นจ้อง
ว่า
เจ็บหัวเข่า
<laughs>
เอ็นจ้อง
แถวบริเวณนี่ก็สวนมันมันเลยนะ โอ้หลายหลาย
เส้นทางมานี้ตลอดบ่
แม่นขึ้นไปไปตลอดเลย
ฮะ ใครอยู่ฮะมีลงกี่ครับ
เมื่อแล้วกันเมื่อแล้วเฮาสินวด
เออ
แข้งนวดขาก่อน
นวดอยู่ไส
นวดเองนวดเองนวดเอง
เออนวดเองยันวะ <laughs>
ก่อนแบก
อ่ะเดินทางต่อทุกคน นี่ก็ฝนเริ่มลงหน่อยหนึ่งนะ
คันเฮาขึ้นไปแล้วอยู่บนคือสิคัก คือสิแนมบ่เห็นหยังเลย
เอาหมดเลย
อ๋องามมันนี่
วิวธรรมศาสตร์งามมะลีเนาะ
ไปซิ หมอเป็ดนี่เป็นมือกล้องเฮาเด้อยังแล้วเฮาสิอธิบายไปเลยเด้อ
สารวัน
กินไว้เด้อ
แคนสองอันสามอันเนาะ
บ่แม่น
แม่นแม่นแม่น แม่น
เออแม่นแม่น ผม
กูเกิลแม็กกับเบิ่งบ่ทันสละ
เออแต่ขั้นลง
เมืองท่าแตงแขวงสาละวัน
ลงมาทาง
โอ้นั่นนะบันท่าแตง
เออบัดมาน่ะอยากให้ขึ้นไปทาง
โอ้ทางดีเนาะแต่ข้อเสียคือทางโค้ง
ดีแต่โค้ง
ดีแต่โค้ง
นั้นโค้งนี้โค้งตามนะ ผู้พานั่นแหละ
เออ สิโก
แท็กซี่ก็ครับ
ยังเงิน
เริ่มสั้นขึ้นผู้แล้วนะ
หักบ่พาแซงนะ
เดี๋ยว
แซง
โอ้รถลงมา
แซงกันเลยมันตีมันจะรอดแล้ว
เพราะว่ารถมันโค้งมาแห้งมาไว
อันนี้ขึ้น
เอาขึ้นเพราะว่าเขายันตีมันร้อน
คือเรียบๆตีนผู้ไว้ตอนนี้
ที่ว่าผู้แนวขึ้นมาแล้วตั้งขับรถขึ้นเลยเนาะ
เรียบๆไป เรียบๆแคบมันเนาะ
ลิ้น
ตัดแซะ โอ้ เป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์
บ้านแกงไส้
จับกล้อง ไปเลย เออเยิ้ม
โอ้งามหลายนะทางหน้าเป็น
บ้านแบงบ้านแกงไส้แบงแกงไส้
เขาจะเข้าไปอยู่โรงเรียนนี่วะ เออเฮือนอยู่พุ่น
โอ้อยู่แคม
มีหลังเขาโอ้งามเว้ย
โอ้เฮือนอยู่หลังเขาเลยเนาะ
โอ้งามงามไรงามไร
เจ้านี่เนาะ
อ่ะนี่นะมาหอดบ้านเฮือนเมียน้องชายแล้วบัดนี้
แต่ว่ามาฝากความแป้งเป็นยัง
มาเชิญเชิญ นี่ก็มาหอนแล้วนะ รถไม้เขาทางนี้ได้บ่ รถจ้าเขาทางนี้ได้บ่ มา
ผู้นี้ว่าพวก
นี่แหละ
น้องไผ่
ย่างแล้วไปให้ไชยันโตก็
แล้วต่อที่ต่อที่
นี่ก็เพิ่นมาผูกคอต่อแขนนะ
สบายสบาย อันนี้มีเอานั่นนี่ได้ มีเอาน้ำมีเอาน้ำ
นี่ก็ร้านชายร้านชายหรือร้านสาว ขึ้นหน้าวานแท้ ฮะ ร้านชายเนาะ
หนาหวานแล้วเนาะตัวเนี้ยเนาะ
เอ้า ได้เลย
ได้
นี่ได้ลูกคนหนึ่งแล้วนะจังใดอันมาสู่คอเพราะว่า เพิ่นก็อยู่นำกันหลายปีแหละอยู่กรุงเทพ
อย่าหายไป
นี่มาก็พากันกินข้าวกินน้ำกันนะ ที่มานี่ก็คือชาวบ้านนั่นแหละทุกคน
แม่มาที่เรียกว่า
สวยกระหลางเมื่อ
ไว้หันมาแม่ลูกไปจัด
กินกับคน
โอ้กิน
บุค่อยมาค่อยมาจะชมกับเบียร์ค่อยมาสนามเคยอยู่ในเมือง ค่อยไปเมืองสนามไทย
บ่ กินข้าวแล้วต่อกระปุ่นวะน่ะ
ดูใจเหรอ เอาลาบ แล้วต่อทำกระปุ้นต่อเลย ข้าวเช้า
กินยังได้หลายนะ
ดีมีแห้งหายใหญ่ไว้
ใหญ่มากกระดูกดอคือพอ
ว่าใหญ่มากอยากสุกี้หลายคือพอเด้อ
นะ
อยากงามยาเนาะ อันนี้เป็นหมูมา
อ๋อบ่เห็นก็มีเงิน มาหาคนล้านก็ได้
โอ้
แสนได้หลาย
แล้ว ยังบ่มีรายได้
นี่ก็ปลูกคนละพันนะ
อ้าวพูดเลย
อยู่ดีมีแห้งเด้อใหญ่มากมัน
ไปแสน
โอ้
ใบแสนมาหายเลยแล้วเนาะ
โยใบพันไปสองใบแหละใบสุดท้ายใบแสนให้แล้ว
ได้แล้วบอก
อ้าวว่ามันอ้าวแห้งว่า
นี่ที่แนมเห็นนี่เป็นหนาพาอยู่นี่ คือผู้นะทุกคนสั้นขึ้นไปนะบ่ฮู้ว่า ประมาณนั้น จักกิโลเมตรนะ ขึ้นไปนี่นะ แนมเบิ่งในนี่คือบ่สูงนะแต่มาเบิ่งตัวจริงเนี่ยโอ้สั้นขึ้นไปนะ นี่มันยาวไปพุ่นเลยทุกคนยาวไปพุ่น ถือว่า เป็นบ้านหมู่บ้านอันแคมป์ผู้เลยแหละ นี่ ซึ่งว่า ในหมู่บ้านนี่ก็ มีอยู่บ่หลายหลังคานะทุกคนมีแบบว่าตามเลียบแคมป์ผู้มาเลย แต่ว่านาอยู่นะแถวนี้ฮะเพิ่นว่า อยู่เทิงนี่ฮะมันมีน้ำทุกคน มีน้ำแบบว่ามันเป็นอันเขื่อนนะ มันเป็นเขื่อนอยู่เทิงนี่ นั่นแหละที่บางทีออกข่าวว่า เขื่อนแตกเขื่อนหยังนั่นแหละ ถ้ามันแตกลงมาก โอ้คือสิ ยากนะ คือสินี่ยากเลยแหละ อ๋อดู แต่ว่าใหญ่เลยนะผู้นี่ ยอมรับเลย อันนี้ก็เป็นบริเวณแถวเหือนแหละ มื้อนี้เราก็สิได้พักอยู่นี้ ได้พักอยู่นี่ก็มื้ออื่น เดี๋ยวมื้ออื่นเราจึงจะได้เดินทางเข้าป่าเดินทางขึ้นภูนะ เป็นได้บรรยากาศ ได้เรื่องขนาดเนาะ
โอเค
บรรยากาศดีเลย
เน็ตมี เน็ตละเกาอยู่กันที่นี่ นาอยู่นะ เขาบอกให้โตมาเอาเมพี่ผู้หนึง
อะไร ฮะ
ให้โตมาเอาเมพี่ผู้หนึง
โอ้ยถามเมียก่อน
เฮ้ยเมหามาแต่ง
เออ
เฮายินดีมาเฮาซอยหมดมีเลยอ่ะครึ่งหนึง
โอ้
ครึ่งหนึง
ยถามเมียก่อนแล้วเห็นว่า
เออถามเมก่อน
คันเมียอนุญาตจังเอา
ผู้งามเด้เอามาไปเอาไปเด้ผู้มาแต่งให้กันนี่
อันนี้ปะ
เอาให้ใครมาเอาเองเป็นไง
พอลาม
เอา
พอลาม โอ้จังมาเอาเองอีก
โย่
โอ้บ่ได้
เดี๋ยวสาวไม่ฮักนางไม้อันนี้บ่มีบ่น้อง เพิ่น
มีรัก
มีอยู่เพิ่นเอาเพิ่นเฮามักแล้วเรื่องมักธรรมชาตินะมักแล้ว เพิ่นเอากับโตเอา
โอ้ อันนี้ต้องถามเมียก่อนบ่ได้ นี่ทั้งหน้านี่ก็เป็นเดินโรงเรียนเลยนะ อ่ะนั่นแหละทุกคน นี่ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะ เดี๋ยวเราก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละ เดี๋ยวคลิปต่อไป หรือว่าคลิปหน้า พอกันใหม่ทุกคน แล้วก็ขอบมกขอบใจผู้ที่เข้ามากดติดตามเนาะ หรือว่าเข้ามารับชม อ่ะบ๊ายบายทุกคน